และมายากลอันนี้ก็เรียกได้ว่าไม่มีอะไรมาก ก็แค่เป็นการโชว์กำลังภายในเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณค่อยๆวนนิ้วไปเรื่อยๆ วนไป วนไป จะวนซ้ายหรือวนขวาก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัด จากนั้นก็จะมีควันลอยขึ้นมาเท่านั้นเอง โอ้แม่เจ้า สุดยอดจุงเบย ทำได้อย่างไรเนี่ย ซึ่งความลับนั้นก็อยู่ตรงนี้เอง ให้เตรียมอุปกรณ์ดังนี้ 1. ไม้ขีดไฟ 1 กล่องยี่ห้ออะไรก็ได้ 2. กรรไกร 3. จานใบเล็ก 1 ใบ เริ่มต้นโดยเราจะใช้กรรไกรตัดข้างกล่องไม้ขีดที่มีฟอสฟอรัสแดงติดอยู่ นำออกมาลอกกระดาษออกให้เหลือแต่แผ่นฟอสฟอรัสเท่านั้น พับครึ่งและให้ด้านที่เป็นกระดาษสีขาวอยู่ด้านนอก นำวางลงในจาน ซึ่งขอแนะนำว่าให้เป็นจานกระเบื้องนะครับ เพราะว่าจะไม่เป็นอันตราย จากนั้นก็จุดไฟเผาจนกระดาษไหม้หมดกลายเป็นสีดำ แล้วคุณก็จะพบกับคราบหลงเหลือของเขม่าสีดำที่เป็นผงๆนั่นแหละครับ เอามาเลย บี้บี้วนๆถูๆมันเข้าไป เดี๋ยวควันก็ลุกเองแหละจ้าเชื่อเถอะว่าใครๆก็สามารถเล่นมายากลได้ พี่เคยังเล่นได้เลย เดี๋ยวจะเสกไม้กายสิทธิ์ให้ดู 1 2 3 โชะ อีกรอบหนึ่ง ความลับนะเหรอ แค่กดจิ้มที่ตะกร้าก็รู้แล้ว เล่นง่ายมากๆ สั่งเลยนะ